ไปไม่ได้หรอก มันมาข้างล่าง
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับเบคอนเจมโค Channel แล้วผมวันนี้เจมก็จะมาเล่น rank ครับผมแล้วก็เจอแบบโอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้เจมเจอบ่อยมากเลยพวกปากแซบมาถึงก็เปิดด่าแบบเละเทะไปหมดเลยครับผมตัวปลอมขยะอะไรบ้างเดี๋ยวดูตานี้ครับผมโดนด่าแบบมาถึงเปิดมาเลย เจมโคเจมจุดจุดจุดเหมือนพวกนี้เหมือนแบบเหงาอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไรครับผมก่อนที่ไปชมคลิปกันนะฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมกันด้วยครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะผมในเกมว่าเขาปากแซบอะไรครับผมเดี๋ยวแม่งเจอแม่งโดนกูแน่แต่ไปชมคลิปกันเลยครับผม
The forest has everything you will ever need.
อุ้ย มันไม่ลง
แบบนั้น
มาดิ
เหมือนมันเริ่มบูเลย โอ้ยมาแพนด้ามาโลผมวะ
Everything is worth cherishing.
ฝากโอฟ
มันเริ่มบูนะ
แถวซ้าย
มาแล้ว
Time will ease the pain, but
แพนด้ามาด้วยนะ
มันมา หมดอ่ะ
will not heal the wound.
กูไปเข้าไม่ได้
ไม่สี่นะมันอะ
แชร์แล้วป่ะ
แค่แล้ว
แล้วมา ตีแล้วนะ
หน้ามา ไปใช่ไหม
โอ้ไม่ตายตายปะตาย
An enemy has been defeated.
ให้เตะไปนะ
พี่เอาไม่เอาข้างหลังก็นะ
เออ
You have defeated an enemy.
สองตัว
ให้เตะไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เก่งอย่าบอกนะว่ามันรอดอะ
ทีเดียว
The queen slumbers
An ally has been defeated.
as a child's innocent curiosity.
เหมือนเดิมอีกแล้วเราทิ้ง พุ่ม ทำไมเราไม่ไขมันอะเรา
ลิงก์อยู่ สาม
An enemy has been defeated.
ไอ้นี่
ไปไม่ทัน
แม่คนในเลนอะ
เฮ้ยมันจะขโมยมังกรวะ
บอกว่ามาสามให้กูยืนก็ตายห่าแล้ว
โอ้
มันพอดี
ไอ้เก่งตีโดนอีกกูวิ่งไปสมัยไม่ถึง
Will ever need.
โอ้
สี่คนเนี่ยเมื่อกี้นี่
ย ไอ้เราก็ต้องสามดิมันมาสามได้เราก็ต้องสามดิวะงง มันจะไม่สามได้ไงวะ
มันมาก่อนไง
มันอยู่ในพุ่มเนี้ยมันอยู่ในพุ่ม
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว
Everything is worth cherishing.
มันเอากูด้วย
ให้กระเตะไปเติมนะ
เกินไปนะ
ไม่กลับสวย
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เดี๋ยว
ไหน
อ้วนสองตัวครับผม
ไม่มีพันนิดว่ะ
โอ้ ตาย
เหี้ยนี่ปากด
ตอนีเล็ก
มันต้องอยากเคลียร์ไม่ต้องรีบ
แพนด้ามัน
มันก็ไป
ออกมันแพนด้านี่ว่ะเคลียร์เลย
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
โยโดนมันมีที่ป้อม
ได้ปั๊มปั๊ม
An ally has been defeated.
ไม่เห็นกูอ่ะเฮียกูเดินเหยียบ
ที่เราไม่มีตันนะเมื่อกี้ตอนมันโดนเข้ามา
ไม่มีถ้ากูตันในตอนแรกแล้วนะ
ไม่น่ารีบน่ารอตอนมันเคลียร์
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
creep ยังไงมันก็ต้องเคลียร์ creep อะ ถ้ามันไม่เคลียร์ creep มันก็ต้อง ปล่อยป้อม ถ้า creep เข้าเก็บ skill ไว้เลยยังไงมันก็ต้องเคลียร์ เมื่อกี้ยังไงก็ต้องได้มันดีไม่ได้ป้อมอีก wave สอง
ดีอย่างนั้น
อย่างนี้ฮายาจะรวยเนี่ย
The forest has everything we'll ever need.
กูมี
กดไทยงาน
ข้างล่างมันปิดป้อมนะ
ล่าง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 
Ally has been defeated.
Everything is worth cherishing.
เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหแม่งรอดเชย
เป๊ก เข้ากู
ไอ้เก่งมันไปช่วยล่างแตก
ล่างแตกอีก ทำไมเราไม่สลับให้เก่งไปรับวะผมงงเราชอบยืนโดนกดแล้วก็โดนอยู่อย่างนั้น
อืม
กูไม่โดนกดหรอกโดนได้อะ
Even dark powers can be used for good.
ข้างหลัง
ตายเฮ้ย เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่คิด เลย
Back to where it came from.
น่าเดินลง
Your team has destroyed a tower.
นะ
Enemy double kill.
น้องแพนด้านะข้างล่าง
เหลือสอง
แพนด้าจะตาย
เนี่ยข้างล่างไม่มี ป้อมนะพี่แอล
Sow the seeds of happiness
ต้องสลับแล้วต้องไปบนแล้ว
and harvest joy.
เออ
เนี่ยเสียป้อมบนอีก
อืม มองบนบอกว่า
เสียอยู่แล้ว
วิ่งไปกันก่อนดิ
หน้าทันอยู่ มันไม่เอา
โดนดักแล้ว เอา
Yes!
ไม่มีป้อมก็สลับเลย
กลาง
ยืนโดนกดไม่คุ้ม
เฮ้ยระวัง
บนห้า
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
หยุดป้อมนะ
ไปอยู่ ระวังแพนด้าแพนด้าจะเข้าจากหลังบ้านอะไม่รู้หลังตรงไหนนะไง เก่งเอาแม่งดิตีอยู่
โอ้ไปไม่ได้วะ โอ้โหดีวะ
I can hear the victory.
ไอ้เหี้ยดึงโดนด้วย
ได้หมดได้หมดไหวไหวไหว
Been defeated.
โอ้ยกดค้างกดตัวเกิน สวย
An enemy has been defeated.
โอ้เสียโอฟฟรีเลยกู
แม่งเต็มเลยเฮียเอลซ้ายเอลขวา มีคนตีบ้านอีก สู้ โอ้ดาร์ค35 วิอยากได้วะ
มีป้อมเป็นกูสัตว์
แตกไว้สัตว์นะสวยอยู่แตก
Your team has destroyed a tower.
Has everything you will ever need.
เนี่ยกูไม่รู้ตรงไหนมีแท็บเนี่ยเกมนี้โอ้
มันอยู่แถบ L ซ้าย L ขวาแหละไปไหนได้ไม่ไกลหรอกแถบอะ
ไม่ได้เกรไม่ได้เกร
ข้างบนโดนเรียบร้อย
ชิปหาย ชิป
แย่
ชิป
Ally has been defeated.
มีอยู่ป้อม
มีมาไว้ข้างล่าง
พุ่มนั้นน่ะมีนั่นแหละพุ่มข้างหินน่ะน่ามีแพนด้าอยู่ไปแล้ว ยาวเลยเก็บยาวไปเลยยังต้องมีคนกลับไปหา ไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่า25ตรงนี้
เอล รอไหมอะ
แม่งสัตว์
คิดอยู่ว่าเจมจะออก แรงเลยก็ได้ ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะออกทางด้านของชิวออฟลอสมากันแพนด้าหรือว่าเอลสุ
เราดัก
Sow the seeds of hope
มันต้องเอาอยู่แล้วมันเสียมังกรไป
and harvest joy.
ตอนนี้แพนด้าอยู่ไหนไม่รู้อะ
เติม จะตาย นี่
ป้อมบน
ข้างบนแตก
งั้นต้องเอาดัก
แตกแล้ว
ถ้าเราปล่อยต้องเอาดักมานี่มานี่มานี่ปล่อยไปเลย
Your tower has been destroyed.
เชื่อแล้ว
ได้ปะเนี่ย
Slumbers because of a child.
แพนด้าอยู่กู เฮ้ย
Back to where it came
โอ้เสียตีไปแล้วป่ะ กลับมาช่วยกันได้ป่ะ
กำลังวับกลับ
Your tower has been destroyed.
มาแล้ว
จะตายหมดเลยตรงนั้น
จะตายสองตัวเลย
An enemy has been defeated.
ไล่ป่ะ
The forest
พี่โอระวังนะ
Your tower has been destroyed.
Ever need.
ไอ้กลุ่มออกเล่นได้ผมมีตายเกิดทีนึงผมโยนได้ผมโยนได้ เล่นบนเลยเล่นบนเลย
ถอยเลย
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยเอาจริงเอาจริง
ถอยถอย
ผมต้องไม่โดนแพนด้าโดนได้ทีนึง มาดิมาดิกรุ๊ปห้าหน่อยกรุ๊ปห้าหน่อยปากแซบเลยเด็กเวน
Time
ช่างมันช่างมันกรุ๊ปห้าเลยเอ็นเลย
ได้อยู่กลาง
But will not heal the wound.
ตีป้อมตีป้อม
กลางนะ
ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้ต้องกลับคนนึง
ไม่รู้ทันบอกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
มาเจอฮายาเตะ
โอ้
เอ็นเลยวะ
เอ้า
โดนขับหนีเลย
มุกนี้เนี่ย
ทำไมเราไม่กลับคนนึงอะไอ้เก่งมึงไม่ถอยไปวาร์ปไกลๆอะเพื่อน
เจอฮายาเตะไอ้เหี้ยโคตรดี เฮ้ยกูอยู่กลางได้อยู่
เออเอ้ยสวยสวย เห็นปะไปช่วยหน่อยพี่เอลไปเอาแม่งดิ
โอ้ยเอ็นได้
มันเหลือตัวเดียวผมเอ็นผมเอ็นมึงเด็กปากแซบเลย
Triple kill.
มึงจะเอ็นบ้านกูเหรอ
กูเข้าไปแทงป้อมไอ้นี่มาไอ้สัตว์ ป้อมแข็งอะ
ดีนะไอ้เหี้ยไอ้แก๊กมีปิดป้อมมันเหมือนไม่อันแพ้
เป็นพระเอกจริงว่ะไอ้คนนี้
เชี่ยแม่งปากมาถึงแม่งเปิดกูแล้วแพ้มันก็ต้องตา ยอมรับชะตากรรมอะ
We all have our limits.
ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกันทางด้านปากแซบ esport นะโอ้โหมาถึงก็เปิดเจมไปเกือบแพ้ช็อตสุดท้ายเจมลืมแล้วว่ามีอันมีเกิดจริงๆเจมตายแล้วก็เกิดกลับไปก็ได้แต่ว่าไม่ได้นะมันต้องแลกอะ วิถีของนักรบก็คือสู้กันจนกว่าจะตายไปข้างเลยครับผม ดีนะที่แก๊กกลับไปทันนะผมเดี๋ยวก็มาดูสกอร์ทั้งหมด10 10 1 7นะผม damage ที่ทำไปก็ 70,000 อีกฝั่งนึงเขาไม่ค่อยสู้อ่ะ ก็เป็นแพนด้าที่ไปค่อย speed มาถึงก็โดนเปิดเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปเอลรันดอร์เจอ esport ปากแซบเข้าไป โอ้โห อยากจะร้องไห้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะคลิปอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ